ออส กูขอโทษนะ ที่ทำให้มึงอะเดือดร้อน
อืม
ที่ผ่านมา เราไม่ค่อยจะมีความสุขกันเลย กูเพิ่งรู้นะ ว่ามึงอะ รักกู แต่ มันก็ไม่มากไปกว่าที่กูอะ รักมึงเลยนะ ไอออสมันเสียว
อืม อืม อืม
ออสเบาสิวะ
มึงจะกระดิกตีนทำไมวะแววอยู่เฉยๆสิ อือหือ
โอ้ย
อยู่เฉยๆออกออกแล้ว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  อืม อืม อืมอืม
โอ้ย
แววเต็มเลยขี้หูมึง
อืม
อืม หมดแล้วจ้ะ น้องแววเมียของพี่ จุกรู จุกรู เฮ้ย หมดเลย อีแววเรือนหอพัง ใช้ได้อยู่ นี่มึงก็โยกไปด้วยแหละนี่มึงก็โยก
เดี๋ยวคืนนี้ไม่เหมือนคนแล้วนะนับวันอ่ะ เร็วๆก็สิ เออรู้แล้วนะ
เอาแล้วนะครับ เนื่องด้วยในวันนี้เป็นวันมหามงคลข้าพเจ้านายออสเข็มเล็กและนางแวววดี มีความปลื้มปิติกับสิ่งที่ทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสิ่งนี้มา ถึงแม้สิ่งนี้จะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนบ้านเดี่ยวสองชั้น ไม่เลิศหรูอลังการเหมือนคอนโดแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ และวันนี้เป็นวันมหามงคลเหมาะสำหรับ ขึ้นบ้านใหม่บทลูกบทหลานเปิดกิจการข้าพเจ้าจะตัดริบบิ้นเพื่อเปิดส้วมขี้ นอนไม่นอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็คือยังไง เฮ้ย
สวยไหมสวยไหม
แวว แวว ใครเอาป้ายมาติดวะเนี่ยใครเอาป้ายมาติดวะ
โธ่เราจะตกอกตกใจหมดก็กูมาแปะไว้เองอะ
เอามาจากไหนวะ
อ้าว ก็จากกองไม้นี่ไง
แหมจ้า แค่อำนวยความสะดวกนิดๆหน่อยๆหมื่นหนึ่งอ่ะพอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับได้เลย ผมจะจัดไปให้
ให้มันแน่ฮะ แต่ทั้งหมดรถเนี่ยกูหยุดก่อนนะเว้ย กินมันชักไม่ค่อยดีแล้วพักนี้ว่ะ นะ
แม่งเยี่ยวนี่หว่า ดีนะไม่โดนหัว แม่งมีก๊อกสองด้วย
จ้าอ่าอีกสักวันนะเดี๋ยวพี่ต้องซื้อมือถือ
แน่
ไหนเว้ย
แน่นอนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ซื้อมือถือ
อืม
พี่แซมโอ้โห
โอ้โห
คิดถึงไม่ได้เจอกันนานเป็นไง
นี่ หายไปเลยนะเนี่ย
ในเนี้ย ไม่เห็นมีเรื่องการขนยาเลย ว่าไง นี่ก็แสดงว่าตลอดมาเนี่ย เองโกหกกูมาตลอดเลยใช่ไหม งานทั้งหมดที่ทำให้ตำรวจก็อยู่ในเล่มนี้
อืม ไม่หรอก แต่ไม่อยากให้เองเป็นกังวล
อืมหัดโกหกนะมึง เสียเวลามานั่งแต่งเรื่อง
จะเสียเวลาเลยแววอย่างน้อยๆก็จะรู้ไงว่าเองก็ปกติ แล้วกูก็ปกติ
เฮ้ย ออส กูว่าอย่าไปยุ่งเลยว่ะ
รับเงินเข้ามาแล้ว งานยังไม่เสร็จเลย
เอ้า เราก็นิ่งๆไปสิก็ไม่มีใครรู้หรอก ดีไม่ดีนะเรานี่แหละจะซวย ลองมีตำรวจเข้ามาพัวพันเนี่ยนะ อืม เรื่องใหญ่แน่
เฮ้ย ใครวะ อ้าว
แย่แล้ว พี่เบิร์ดกับปื๊ดถูกคนที่บ้านร้างจับตัวไป
เฮ้ย ไปทำอีท่าไหนวะ
เออ คือหนูกับพี่เบิร์ด
จริงๆนะยุ้ย ในท่าหลอมกับมหาชัยเนี่ย ถ้าไม่นับพี่ออสแล้วนะลองลงมาก็
พี่โม้ย
ไม่ได้โม้คนอย่างพี่อะนะเดินผ่านหมาเนี่ยมันยังไม่กล้าสบตาเลย บอกมีเรื่องอะไรบอก พี่จะประคองน้องด้วยสองมือโอ๊ย
โอ้ เลี้ยวแค่นี้ไม่ได้
ไม่ใช่ที่เยี่ยวมึงไปไกลๆตีนเลยไป้
โอ เดี๋ยวป้าตีเหล่าเลย้
เอ ยไอ้บ้าไปไปเยี่ยวที่อื่นไปเลย
พี่บ้า
ไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จะล็อกหาพ่อมึง เฮ้ย ลือมีปัญหาอะไรวะน้องชาย แล้วมึงจะเอาอะไรกับกู
อ๋อ
ฮะจะเอาอะไรพี่จัดให้ พี่จัดให้
เฮ้ย จัดการเองลงไปก่อน
เฮ้ย พี่แล้วพี่บ้า พี่บ้า
มึงจะดันตัวเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้น้องที่จะมีเรื่องกับพี่อะตกกระเบียงมาอย่างฮะพี่อะติดคุกมายี่สิบปีคดียังต่ำอะไม่ใจเด็กๆฮะนี่ห้าแท็กซี่ห้าแท็กซี่ไม่ได้จ่ายฮะโอ้โหเดี๋ยวปั้นเหนียวเลยเออนี่นะนี่นะโดเลยอันนี้นะโบ
เฮ้ย
เลย
พวกมึงฟังมันพูดอยู่ได้
เดี๋ยว
กูไปด้วยดิ
อืม งานของผู้ชายเขา เป็นผู้หญิงก็อยู่บ้านเถอะ ผู้มา มามาแล้ว ไปแล้วเว้ยอีแวว แล้วก็จะโดดทำไมวะเนี่ย
อ่ะเฮ้ย มึง
ไอ้น้องใจเย็นๆค่อยๆกินไม่ต้องรีบเรื่องนี้พระเอกเก่งเดี๋ยวก็มาช่วยโธ่อ้าวนานพี่ออส
เอาแล้ววะ ไม่มีสลิงไม่มีสตัน กูไม่มีตังจ้าง ยา กูมาจากไหนวะเนี่ยโอ๊ย เฮ้ย กูยอมแล้ว เฮ้ยกูยอมแล้วกูยอมแล้วไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้ตั้งใจ
เสียวชิบหาย
นี่แสดงว่าพวกเราเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอด สามสามทับเก้า แล้วถ้ามันกลับ มันก็เป็น หกทับแปดแปด
ช่วยพี่ออสน่ะมันไม่มีปัญหาแล้วนะอีแวว แต่มีปัญหาแน่ถ้ามึงไปแบบเนี้ย